พระมหากัจจายนะหรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อของพระสังกัจจายน์ โดยปกติแล้วเรานิยมนับถือท่านในด้านของโชคลาภความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้เลื่องชื่อในพระพุทธศาสนา เป็นหนึ่งใน 80 พระอรหันต์ที่เป็นพระอสีติมหาสาวก เป็นสาวกชั้นผู้ใหญ่ในสมัยพุทธกาลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศในด้านการอธิบายความย่อให้พิสดาร ก็คือท่านสามารถที่จะอธิบายพระสูตรยากๆให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เคยมีพระภิกษุที่ได้ฟังคำอธิบายของท่าน แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ได้ไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็ให้การยอมรับว่าถูกต้องตามที่พระมหากัจจายนะได้ขยายความเอาไว้ หากเป็นตัวท่านเองขยายความก็จะขยายความเช่นเดียวกับพระมหากัจจายนะเช่นกัน โดยปกติเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับรูปลักษณ์อ้วนพุงพลุ้ย หน้าตาใจดีเปี่ยมด้วยความเมตตา เปี่ยมด้วยบารมีของท่านนะคะ แต่ที่จริงแล้วท่านเคยมีร่างทองมาก่อนนะคะ ท่านเคยเป็นหนุ่มรูปงามหน้าตาหล่อเหลา ระดับพระเอกตัวท็อปเลยนะคะ มีผิวกายเปล่งปลั่งดั่งทองทามาก่อนนะคะ แต่หลังจากที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์ออกเดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนากลับกลายเป็นว่ามีคนมาตามกรี๊ดรูปลักษณ์ของท่านมากกว่าที่จะสนใจฟังสิ่งที่ท่านเทศสั่งสอน ถึงขั้นที่บางครั้งก็มีคนเข้าใจผิดว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าก็มีนะคะ ด้วยความเมตตาของท่านที่เกรงว่ารูปลักษณ์ของท่านจะไปขัดขวางการศึกษาธรรมะการบรรลุธรรมของผู้อื่น ท่านจึงไปกราบขออนุญาตกับพระพุทธเจ้านะคะ ขอเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองเป็นรูปร่างอ้วนพุงพลุ้ยแบบที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน แต่ถึงจะปรับรูปลักษณ์ไปถึงขนาดนั้นแล้วนะคะ ด้วยออร่าของความมีเมตตาของความมีบารมีของท่าน ก็ยังคงทำให้มีคนเคารพนับถือบูชาท่านมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ และสาเหตุที่ท่านได้มาเกิดเป็นพระมหากัจจายนะให้พวกเราได้กราบไหว้บูชากัน เริ่มต้นในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าปทุมุตระนะคะ มีอยู่วันหนึ่งพระสังกัจจายน์ท่านได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าปทุมุตระแต่งตั้งพระภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ในด้านความเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้จำแนกอรรถกถาโดยย่อให้พิสดารนะคะ ท่านรู้สึกประทับใจมาก รู้สึกว่าเท่มาก ท่านเองก็อยากจะมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างนะคะ ท่านจึงได้ทำการนิมนต์พระพุทธเจ้าปทุมุตระ ถวายมหาทานเป็นเวลา7วัน ครั้นถวายทานครบทั้ง7วันแล้ว ท่านได้กราบทูลความปรารถนานี้ต่อพระพุทธเจ้าปทุมุตระนะคะ พระองค์ท่านก็ได้พยากรณ์เอาไว้ว่าในกัปที่แสนแต่กัปนี้ ท่านจะสมปรารถนาในศาสนาของพระศาสดานามว่าพระโคดมพุทธเจ้า ท่านจะได้ไปเกิดเป็นพหูสูตร มีญาณใหญ่ เป็นนักปราชญ์รู้อธิบายแจ้งชัด นามว่ากัจจายนะ ด้วยผลแห่งพุทธบูชาในครั้งนั้น ท่านก็ได้ไปเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารต่อมานะคะ แต่จะเกิดเพียงในสุคติภูมิเท่านั้น ในมนุษยภูมิและในเทวดาภูมิเท่านั้นนะคะ ทุคติภูมิเป็นอย่างไรท่านไม่รู้จัก และถ้าเกิดในภูมิมนุษย์ก็จะเกิดในตระกูลสูงศักดิ์ เช่นตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์เท่านั้นนะคะ จะไม่เกิดต่ำกว่านั้นโดยเด็ดขาด และในสมัยพระกัสสปะพระพุทธเจ้านะคะ ท่านก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่งในกรุงพาราณสี ครั้นพระกัสสปะพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว พระมหากัจจายนะท่านก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ประดิษฐานเจดีย์ทอง ได้ถวายอิฐทองเป็นพุทธบูชา แล้วอธิษฐานจิตว่าขอให้สรีระของท่าน ผิวกายของท่าน เปล่งปลั่งเหมือนทองคำในทุกภพทุกชาตินับแต่นี้เป็นต้นไป และท่านก็ได้ทำบุญสร้างกุศล เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จนถึงยุคสมัยของพระโคดมพระพุทธเจ้าของพวกเรานะคะ ท่านได้มาเกิดในกรุงอุเชนี แคว้นอวันตี ในตระกูลพราหมณ์ปุโรหิต ชื่อตระกูลว่ากัจจยนะ โดยมีนามเดิมว่ากัจจนะที่แปลว่าทอง เนื่องจากเมื่อแรกเกิดท่านมีผิวกายงดงามดุจทองคำนะคะ บิดาของท่านเป็นพราหมณ์ปุโรหิตของพระเจ้าจันทปัชโชต ครั้นเมื่อท่านเจริญวัยก็ได้ศึกษาไตรเพทจนครบจบบริบูรณ์นะคะ จนเชี่ยวชาญแตกฉาน และเมื่อบิดาของท่านวายชนแล้ว ท่านก็ได้รับตำแหน่งปุโรหิตสืบต่อมา มีนามตามโคตรตระกูลว่ากัจจายนะ ในเวลาต่อมาเมื่อพระเจ้าจันทปัชโชตทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะ และทูลเชิญนิมนต์พระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมโปรดพระสงฆ์นิกรของพระองค์ด้วย จึงปรึกษากับเหล่าข้าราชบริพารนะคะ เมื่อข้าราชบริพารทั้งหลายตกลงเห็นชอบด้วยแล้ว พระเจ้าจันทปัชโชตจึงทรงมอบหมายให้ปุโรหิตกัจจายนะ พระองค์จึงทรงมอบหมายให้ปุโรหิตกัจจายนะเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถีในแคว้นโกศลนะคะ ก่อนออกเดินทางปุโรหิตกัจจายนะก็ได้ทูลขอลาบวชไปด้วยเลย และเมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว ท่านก็พาผู้ติดตามไปด้วย 7 คน เพื่อไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ไม่ได้นำคนไปมากมาย เพราะคิดว่าจะไปในเรื่องของการบุญการกุศล ไปด้วยกัน 8 คนเนี่ยเพียงพอแล้วนะคะ ครั้นเมื่อท่านและคณะทั้ง 8 คนได้ฟังพระธรรมเทศนาจบลงแล้ว ท่านและบริวารก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่นั้นนะคะ จึงได้ทูลขออุปสมบทต่อพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงอุปสมบทให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าประกาศความเป็นภิกษุให้ด้วยตนเองนะคะ ครั้นอุปสมบทแล้ว พระมหากัจจายนะได้ทูลเชิญเสด็จพระพุทธเจ้าไปยังกรุงอุเชนีตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมานะคะ แต่พระพุทธเจ้าทรงรับสั่งว่าท่านจงไปเองเถิด เมื่อท่านไปแล้วพระเจ้าจันทปัชโชตจะทรงเลื่อมใสเป็นอันมาก พระมหากัจจายนะจึงถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้วก็เดินทางกลับไปยังกรุงอุเชนีพร้อมด้วยพระภิกษุทั้ง7รูปที่มาด้วยกันนะคะ ในระหว่างที่เดินทางเนี่ยก็ได้เที่ยวบิณฑบาตไปด้วย ไปจนถึงเมืองหนึ่งมีชื่อว่านาลินิคม และในเมืองนั้นมีธิดาเศรษฐีอยู่2คนนะคะ คนหนึ่งเกิดในตระกูลเก่าแก่ แต่มีชะตาทุกเข็ญ เมื่อบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว ก็ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพตามอัตภาพด้วยตัวเอง แต่เธอเป็นคนที่มีผมยาวสลวยสวยงามสะดุดตามากนะคะ ในขณะที่ธิดาของเศรษฐีอีกตระกูลหนึ่งเป็นคนที่ผมน้อย ผมบาง เคยมาเสนอขอซื้อผมของนางผมสวยมาก่อนนะคะ เสนอให้100กหาปณะเลย แพงมากนะคะในสมัยนั้น แต่นางผมสวยก็ไม่ขายให้นะคะ แต่ในขณะที่พระมหากัจจายนะเดินผ่านเมืองอยู่นะคะ นางผมสวยเนี่ยเห็นท่านแล้วก็รู้สึกเลื่อมใสในเมตตาบารมี อยากจะทำบุญกับท่าน อยากจะถวายเครื่องไทยธรรม แต่ติดที่ไม่มีกหาปณะในมือเลยณตอนนั้นนะคะ จึงได้นิมนต์คณะของพระมหากัจจายนะมานั่งพักที่บ้านก่อน แล้วก็เข้าไปในห้องส่วนตัว ไปตัดผมที่รักที่หวงมาตลอดเนี่ยออก ยื่นให้หญิงรับใช้ ให้หญิงรับใช้ เอาไปขายให้ธิดาเศรษฐีผู้มีผมบางนะคะ ฝ่ายสาวใช้เนี่ยก็รู้สึกเสียดายผมของเจ้านาย ร้องไห้ทั้งน้ำตา แต่ก็ยังคงทำตามคำสั่งแต่โดยดี เอาผมของเจ้านายไปส่งที่บ้านเศรษฐีอีกบ้านหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นธรรมดาของการซื้อการขาย เอาของไปขายในตอนที่คนเขาไม่อยากซื้อไม่อยากได้แล้วเนี่ย ก็จะโดนกดราคานะคะ ลูกสาวเศรษฐีผู้มีผมบางรู้สึกหมั่นไส้เหลือกำลัง ก็เลยลดราคาเหลือแค่8กหาปณะเท่านั้น ฝ่ายสาวใช้ก็นำเงินที่ได้มาไปมอบให้แก่นายหญิงของตนนะคะ ด้านธิดาเศรษฐีก็ให้สาวใช้เนี่ยไปจัดสำรับบิณฑบาตมาที่ละ1กหาปณะถวายต่อพระมหากัจจายนะและคณะนะคะ เมื่อฉันเสร็จแล้วพระมหากัจจายนะไม่เห็นธิดาเศรษฐีออกมา ท่านจึงถามหานะคะ สาวใช้ก็ตอบว่าอยู่ในห้องเจ้าค่ะ ท่านก็ว่าจงไปเรียกนางออกมาเถิด ด้วยความศรัทธา ลูกสาวเศรษฐีก็ออกมากราบไหว้พระมหากัจจายนะนะคะ และผลของบุญกุศลที่ได้ถวายทานต่อพระอรหันต์ก็ทำให้ได้เสวยวิบากในปัจจุบันชาติเลย หลังจากที่กราบไหว้พระเถระแล้ว ผมของนางก็กลับมายาวสลวย กลับเป็นนางผมสวยดังเดิมนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้น พระมหากัจจายนะท่านก็เดินทางไปยังอุเชนีไปเข้าเฝ้าพระเจ้าจันทปัชโชต บอกกล่าวกับพระราชาว่า พระพุทธเจ้าได้ส่งท่านมาประกาศธรรมเทศนาแทนนะคะ และยังได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องของลูกสาวเศรษฐีที่พบมาในเมืองก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ พระราชาได้ฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจ หลังจากจัดแจงที่อยู่ให้กับพระเถระและคณะแล้ว ก็ได้สั่งให้คนเนี่ยไปนำธิดาเศรษฐีมาเข้าเฝ้า และแต่งตั้งนางเป็นอัครมเหสีนะคะ หลังจากนั้นพระราชาก็ได้ทำการสักการะพระมหากัจจายนะ และได้ฟังพระธรรมเทศนาของท่าน รวมถึงชาวเมืองพสกนิกรต่างๆ ก็ได้ฟังในคราวเดียวกันด้วย ส่งผลให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอันมากนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้น พระมหากัจจายนะก็เดินทางกลับสู่สำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของท่านเนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่พิสดารมหัศจรรย์พันลึกมาก เป็นเรื่องของลูกชายเศรษฐีนามว่าโสรยะ ในครั้งนั้นเขาพาสหายพร้อมด้วยบริวารนะคะ จะเดินทางไปอาบน้ำที่นอกเมืองกัน ในระหว่างทางก็ได้พบกับพระมหากัจจายนะที่กำลังเดินทางเข้าไปบิณฑบาตในเมืองนะคะ ลูกชายของโสรยะเศรษฐีเห็นรูปลักษณ์หล่อเหลาบาดตา ผิวกายเปล่งปลั่งดังทองคำของพระมหากัจจายนะแล้ว ก็ให้เกิดจิตอกุศลนะคะ ก็คิดในใจว่าโอ้โหสวยจริงๆเลยพระเถระรูปนี้ ท่านควรจะมาเป็นภรรยาของเรามากกว่านะ หรือไม่งั้นภรรยาของเราก็ควรที่จะมีสีผิวเป็นสีทองเหมือนกับของท่านนี่แหละ ซึ่งในขณะที่เขาคิดแบบนั้นนะคะ เพศชายของเขาก็หายไป กลับกลายเป็นเพศหญิงขึ้นมาแทน ด้วยความที่รู้สึกโหวงๆผิดปกติ พอตรวจดูแล้วว่าตัวเองกลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว เขาก็รีบลงจากรถด้วยความอับอาย แล้วก็เดินหนีหายไปทันทีเลยนะคะ ด้วยความอับอาย บุตรของโสรยะก็ไม่กล้าที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ได้แต่อาศัยเดินตามเกวียนสินค้า ไปจนถึงเมืองตักกศิลา และที่เมืองตักกศิลานี้ นางก็ได้กลายเป็นภรรยาของลูกชายเศรษฐีในเมืองนั้น อยู่ร่วมกับลูกชายเศรษฐี และได้คลอดบุตร2คนนะคะทำให้นางเนี่ยมีบุตร4คน คือบุตรในร่างเพศชาย2คน และบุตรในร่างเพศหญิงที่คลอดออกมาเอง2คนนะคะ ในเวลาต่อมาลูกชายเศรษฐีผู้เป็นสหายเป็นเพื่อนสนิทของนาง ได้เดินทางมาค้าขายกับขบวนเกวียนจนถึงเมืองตักกศิลานะคะ บุตรของโสรยะเศรษฐีเนี่ยเห็นเข้าจากหน้าต่างชั้นบนก็จำได้ จึงได้ส่งสาวใช้ไปเชิญมานั่งคุยกันไถ่ถามจนได้ความว่าบุตรของโสรยะเนี่ยได้กลายเพศจากชายเป็นหญิง เพราะว่ามีจิตคิดอกุศลต่อพระมหากัจจายนะ ปรึกษากันแล้วว่าจะแก้ไขความผิดปกตินี้ยังไงดี ก็ได้ความว่าควรจะต้องไปขอโทษ ไปขอขมาต่อพระมหากัจจายนะเถระนะคะ สหายของนางจึงได้ไปนิมนต์พระมหากัจจายนะมาถวายทานนะคะ โสรยะเศรษฐีได้ถวายทานแล้วก็ได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆแก่พระมหากัจจายนะ และได้ขออภัยขอขมาลาโทษต่อพระเถระ ด้วยความเมตตาพระเถระท่านก็ยกโทษให้นะคะ และฉับพลันนั้นเพศของบุตรโสรยะก็กลับมาเป็นชายดังเดิม แต่ด้วยความที่ใช้ชีวิตมาแล้วทั้งในเพศชายและเพศหญิงนะคะ ครองเรือนมาแล้วทั้งสองเพศ บุตรโสรยะ ก็เกิดบรรลุสัจธรรม จึงขอบวชกับพระมหากัจจายนะนะคะ ฝ่ายพระมหากัจจายนะก็บรรพชาอุปสมบทให้นามว่าโสรยะเถระ หลังจากนั้นก็ได้เที่ยวพาการจาริกไปถึงเมืองสาวัตถี หลังจากมีเหตุการณ์ประเภทนี้เกิดขึ้นแล้ว พระมหากัจจายนะท่านก็เห็นถึงโทษภัยของรูปลักษณ์ที่งามเกินไปของท่าน จึงได้ไปขออนุญาตพระพุทธเจ้านะคะ ขอเนรมิตร่างกายให้เปลี่ยนแปลงผิดแผกไปจากเดิม จากร่างกายที่เคยสูงใหญ่สง่าหล่อเหลางดงามนะคะ ก็ย่นย่อต่ำเตี้ย พุงปองพุงพลุ้ย หมดความสวยงาม หมดความสง่างามไป กลายเป็นรูปลักษณ์ที่เราเห็นกันจนชินตาในปัจจุบันนะคะ สำหรับบทบาทในด้านพระพุทธศาสนานะคะ หลังจากที่กลับคืนสู่สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทุกครั้งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนพระสาวกด้วยสัจธรรมโดยย่อ แต่พระสาวกก็ยังไม่เข้าใจในพระธรรมนั้นๆ ก็จะพากันไปถามพระมหากัจจายนะ ซึ่งพระมหากัจจายนะเนี่ยด้วยความสามารถอันล้ำเลิศ ท่านก็สามารถอธิบายธรรมที่ลึกซึ้งให้เข้าใจได้ง่าย แม้จะเป็นเพียงประโยคสั้นๆจากพระพุทธเจ้าก็ตามนะคะ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ทรงมอบหมายให้พระมหากัจจายนะเนี่ยเป็นผู้สอนธรรมแก่เหล่าพระภิกษุ เนื่องจากท่านสามารถอธิบายธรรมะที่ยากแก่การเข้าใจ ให้เข้าใจได้อย่างง่ายดายแจ่มแจ้งนะคะ หลังจากขยายความให้ฟังแล้วนะคะ พระมหากัจจายนะก็ได้กล่าวแนะนำว่า ถ้าท่านทั้งหลายยังมีความต้องการที่จะทราบแน่ชัดให้มากกว่านี้ ก็ลองไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าดู เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแก้ไขอย่างไร ก็ให้จดจำไว้อย่างนั้นเถิด เหล่าพระภิกษุก็ได้ทำตามนั้นนะคะ พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วกราบทูลถึงสิ่งที่พระมหากัจจายนะอธิบายความให้ฟัง พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระมหากัจจายนะเป็นผู้มีปัญญา เนื้อความนั้นถ้าพวกเธอถามตถาคต แม้ตถาคตก็จะอธิบายอย่างนั้นเช่นกัน ขอพวกเธอจงจำเนื้อความนั้นไว้เถิด เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร ทรงตั้งพระมหากัจจายนะไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในฝ่ายผู้อธิบายเนื้อความโดยย่อให้พิสดารนะคะ พระมหากัจจายนะท่านมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ โดยท่านได้เดินทางไปยังแคว้นต่างๆ เทศนาสั่งสอนผู้คนให้เข้าใจในพระธรรม แล้วก็ยังเป็นผู้ทูลขอให้พระพุทธองค์บัญญัติแก้ไขพุทธบัญญัติบางประการ เพื่อปรับให้เข้ากับยุคสมัยและสถานที่ ซึ่งพระพุทธองค์เองก็ทรงอนุญาตตามนั้นนะคะ โดยที่มีอยู่ครั้งหนึ่งพระมหากัจจายนะท่านได้พักอาศัยอยู่ที่ภูเขาปวัตตะ แคว้นเมืองกุรุคระ ในอวันตีทักขินาปฐชนบทนะคะ ขณะนั้นก็มีอุบาสกนายหนึ่งชื่อว่าโสนะกุณทิกันนะ มีศรัทธาที่จะอุปสมบท แต่เนื่องจากในอวันตีชนบทนั้นมีพระภิกษุจำนวนน้อย ไม่ครบ10รูป ตามพระบรมพุทธานุญาต ท่านจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่นานถึง3ปีเลยนะคะ กว่าที่จะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในกาลต่อมา และเมื่อท่านโสนะกุทิกันนะได้อุปสมบทแล้วก็ตั้งความปรารถนาที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้กราบลาพระมหากัจจายนะนะคะ ท่านก็ได้อนุญาต พร้อมทั้งสั่งให้ไปกราบทูลขอพระบรมพุทธานุญาต ให้พระพุทธองค์ทรงแก้ไขพุทธบัญญัติ5ข้อ ซึ่งไม่สะดวกแก่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในแคว้นอวันตีชนบท ก็คือ 1 ในแคว้นอวันตีชนบทนี้มีพระภิกษุจำนวนน้อย ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยคณะพระภิกษุน้อยกว่า10รูปได้ ข้อนี้พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตว่าดูก่อนภิกษุเราอนุญาตการอุปสมบทในปัจจันตชนบทด้วยคณะพระภิกษุ5รูปได้ ข้อ 2 ในอวันตีชนบทมีพื้นดินขรุขระไม่เรียบไม่สม่ำเสมอ ขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุในอวันตีชนบทสวมรองเท้าที่มีพื้นหลายชั้นได้ ข้อนี้ก็ทรงอนุญาตเช่นกันว่า ดูก่อนภิกษุเราอนุญาตให้ภิกษุสวมรองเท้าที่มีพื้นหลายชั้นในปัจจันตชนบทได้ ข้อ 3 ในอวันตีชนบท อากาศร้อน บุคคลต้องอาบน้ำทุกวัน ขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้ภิกษุอาบน้ำเป็นนิจได้ ข้อนี้ทรงอนุญาตว่า ดูก่อนภิกษุเราอนุญาตการอาบน้ำได้เป็นนิจแก่ภิกษุผู้อยู่ในปัจจันตชนบท ข้อ 4 ในอวันตีชนบทมีเครื่องลาดที่ทำด้วยหนัง มีหนังแพะและหนังแกะเป็นต้น สมบูรณ์ดีเหมือนในมัชฌิมชนบท ขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตเครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์ มีหนังแพะและหนังแกะเป็นต้นเหล่านั้นด้วยเถิด ข้อนี้ก็ทรงอนุญาตเช่นกันว่า ดูก่อนภิกษุเราอนุญาตเครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์เหล่านั้น และข้อ 5 เมื่อทายกผู้มีศรัทธา มักจะถวายจีวรแก่พระภิกษุที่ไม่ได้ประจำอยู่ในวัดในขณะนั้น โดยกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายจีวรผืนนี้แก่พระภิกษุชื่อนี้ชื่อนี้ และเมื่อพระภิกษุรูปนั้นกลับมาถึงวัดแล้ว ทายกก็ได้นำจีวรเข้าไปถวาย แต่พระภิกษุไม่ยอมรับไว้เนื่องจากเข้าใจว่าผ้าผืนนั้นเป็นนิสักคีปาจิตตี เป็นอาบัติโทษเบา คือการเก็บจีวรที่เกินความจำเป็นเอาไว้มากกว่า 10 วัน ข้อนี้ก็ได้ทรงอนุญาตเช่นกันว่าดูก่อนภิกษุ เราอนุญาตให้ภิกษุรับจีวรที่ทายกถวายลับหลังได้ ด้วยว่าผ้ายังไม่ถึงมือเธอตราบใด จะถือว่าเธอยังไม่มีสิทธิ์ในผ้าผืนนั้นอย่างเต็มที่ พระมหากัจจายนะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต่อพระพุทธศาสนา ท่านอุทิศตนเผยแผ่ธรรมะ สั่งสอนอบรมเหล่าภิกษุและฆราวาสด้วยจิตเมตตาและด้วยความสามารถอันล้ำเลิศ ท่านสามารถอธิบายธรรมะที่ยากให้เข้าใจง่าย ผลงานอันล้ำค่าของท่านได้ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เป็นมรดกอันล้ำค่าสำหรับพุทธศาสนิกชนรุ่นหลังนะคะ ผลงานของท่านยังมีอีกมาก แต่ถ้านำมาอธิบายไว้ในที่นี้ทั้งหมดก็จะยาวเกินไป และมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งในด้านของธรรมะนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถไปศึกษาต่อเพิ่มเติมในพระไตรปิฎกได้นะคะ